สวัสดีครับ ผมโอ๊ตปีเซียวอชครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Patek Philippe ในรุ่น 5960G/001 ครับผม ซึ่งในบรรดาซีรีส์ของ 5960 ที่ผลิตมาร่วมเกือบจะ 20 ปี แล้วก็มีทั้งหมด 13 ซีรีส์นะครับ ก็ถือว่ามีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย มีทั้ง steel มีทั้งวัสดุ yellow gold rose gold pink gold platinum มีทุกซีรีส์เลย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับซีรีส์นี้นะครับ มันเป็นซีรีส์ที่เขาเริ่มมีการเอาธีม หรือว่ามีstory บางอย่างเข้ามาใส่ใน detail แล้วก็กลายเป็นลูกเล่นที่หลายๆ คนอาจจะไม่สังเกต แต่ว่าต้องบอกว่าซีรีส์ของ 5960G/001 ตัวนี้ที่ผลิตออกมาตอนปี 2017 นะครับ เป็นซีรีส์ที่มีหน้าตาแล้วก็detail ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่น ไม่ว่าจะทั้งปุ่ม chronograph ทั้งหน้าปัด หรือว่าสายหรือว่า buckle นะครับ ก็ไม่เหมือนกับซีรีส์อื่นเลย ซึ่งกลายเป็นตัวที่โอ๊ตมองว่ามีstory ที่น่าสนใจสำหรับ detail ต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้ด้วย ซึ่งวันนี้โอ๊ตก็ดีใจมากที่ได้เอาตัวนี้มา แล้วก็เอามาให้พี่ๆได้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับว่า detail ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมันมีความแจ๋วยังไงบ้างครับผมเราก็มารับชมกันเลยครับ ก็สำหรับ 5960G ในปี 2017 นะครับ ก็ตัวนี้จะมีความแปลกกว่าซีรีส์อื่นสักนิดหนึ่งครับผม เพราะว่าตามหลักแล้วนะครับ 5960 นะครับ มันจะถูกแบ่งเป็น 2 ซีรีส์เลย ก็คือเป็นซีรีส์ตัวเริ่มต้น ก็คือมันจะมีความเป็นเดรส ลักษณะของเข็มเขาจะเป็นเข็มใบไม้ครับผม แล้วก็ตัวสเกลจับเวลาด้านนอกนะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวพื้นที่ตรงกลางของที่ตัวที่เป็นหน้าปัด แล้วก็สายเนี่ยจะเป็นสายหนัง พอหลังปี 2014 ถึง 2018 นะครับเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็น stainless steel ตามเทรนด์ในยุคช่วงนั้น ซึ่งมันทำให้นาฬิกานะครับมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วย ซึ่งมันทำให้ตัวเข็มของเขาเนี่ยจะกลายเป็นเข็มดาบตัดแทน แล้วก็สเกลด้านนอกจะเป็นคนละสีกับตัวพื้นที่หน้าปัดตรงกลาง เพราะว่ามันจะทำให้มีความสามารถในการมองเห็นการจับเวลาได้ง่ายขึ้นด้วย ตัวหลักเขาก็จะสั้นลง แล้วก็ตัวช่องวันที่ก็จะมีความกว้างที่หนาเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งตัวนี้มันทำให้มีดีไซน์ของความเป็นสปอร์ตที่เพิ่มขึ้นจากนาฬิกาแบบยุคเดิมที่ผลิตออกมาเพื่อเป็นนาฬิกาเดรสที่มีความเป็น complication สูง ทีนี้ไอ้ตัวที่มันออกมาตอนปี 2007 คือตัวนี้นะครับที่เป็นตัวหน้าน้ำเงินเข็มแดงตัวนี้มันคือเหมือนกับมันมีดีไซน์ที่มีความเป็นลูกครึ่งระหว่างความเป็นเดรสและความเป็นสปอร์ต ตัวหน้าปัดของเขานะครับเขาใช้เข็มแบบตัวที่เป็นรุ่นสายเหล็กก็คือตัวที่เป็นเข็มดาบตัด แล้วก็ตัวสเกลด้านนอกนะครับแยกสีออกมาเป็นสีขาว ตัวบริเวณหน้าปัดตรงกลางนะครับเป็นสี น้ำเงินนั่นเองครับผมแล้วก็ตัวเข็มหลักที่ใช้ในการจับเวลาเนี่ยเป็นสีแดง ซึ่งมันมีลักษณะของความเป็นสปอร์ตเหมือนในตัวรุ่นเหล็ก แต่ว่าสายของเขาเนี่ยกลับเป็นสายหนัง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับสายหนังของเขานั่นเองว่าเราสังเกตได้อย่างง่ายเลยก็คือสายหนังของเขาเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับนาฬิกาที่เป็น Pilot Watch นั่นเองครับผมซึ่งทำให้คนรับรู้ได้เลยครับว่าตัวนี้มันมีstory ที่มันมีความพิเศษมากกว่า 5960 ทั้งรุ่นที่เป็นสปอร์ตแล้วก็รุ่นเดสก่อนหน้านี้ครับผมเพราะว่าตัว detail ของเขาถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับตัวเข็มจับเวลาของเขาเนี่ยเขาต้องเป็นที่ต้องทำให้เป็นสีแดง เพราะว่ามันทำให้เราสามารถเห็นการจับเวลาได้ง่ายมากขึ้นเหมือนกับนาฬิกา Pilot Watch ในสมัยก่อนครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตตัวปุ่ม chronograph นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวปุ่ม chronograph ในรุ่นอื่นๆนะครับมันจะมีลักษณะเป็นแบบเข็มกลมเหมือนกับปุ่มพวกเดโทนาไขลานสมัยก่อน ซึ่งตัวปุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีความเรียบ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความเป็นซี่ๆเหมือนกับปุ่ม chronograph หัวหอม หรือว่าเม็ดมะยม chronograph หัวหอมของนาฬิกา Pilot Watch ในรุ่นวินเทจด้วยครับผม ซึ่งตัวนี้เขาก็เป็น detail story ที่เขาใส่เข้ามาเพื่อให้เห็นว่านี่คือนาฬิกา Pilot Watch แล้วก็สิ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัวฟอนต์ของเขาครับผม ตัวฟอนต์ของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วย แล้วก็ตัวช่องของตัวเลขแต่ละตัวที่เป็น chronograph หลักชั่วโมงนะครับเขาก็จะมี ลักษณะที่แบ่งช่องค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเพื่อง่ายต่อการอ่านค่าของการจับเวลา chronograph แล้วก็วงด้านในนะครับที่เป็นพื้นที่สีน้ำเงินฟอนต์เขาจะเป็นสีขาว แล้วก็มีลักษณะเป็นฟอนต์แบบ pilot ที่เหมือนอยู่บนหน้าปัดนาฬิกาของเครื่องบินครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็ทำให้ดูมีความเป็น story ของนาฬิกา Pilot Watch ด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถอ่านค่าการจับเวลาได้ง่ายขึ้นกว่าซีรีส์ที่เป็นพวกตัวรุ่นเดรสแบบในรุ่นซีรีส์แรก ๆ ด้วยครับผม แล้วก็ตรงกลางของเขาเราจะสังเกตเห็นว่ามีเข็มแดงอีกเข็มหนึ่งซึ่งตัวนี้มันใช้ในการอ่านค่าการจับเวลาในหลักของนาทีครับผม ซึ่งตัวด้านล่างของเขาจะมีลักษณะกลมๆด้วยตรงนี้ก็คือเป็น indicator day night นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินกลืนไปกับตัวหน้าปัดเลยครับผมก็เป็นฟีเจอร์ที่เป็น indicator หลักตัวหนึ่งของรุ่น 5960 ครับผมตัว marker ของเขานะครับก็จะมีลักษณะที่สั้นลงมากกว่าตัวเรสแต่ว่าก็จะเหมือนกับตัวสปอร์ตที่เป็นสายเหล็กนะครับแล้วก็ตัวการขัดแต่งของ marker ตัวนี้โอ๊ตชอบมากเลยครับเพราะว่าตัว marker ของเขาจะมีลักษณะที่ขัดออกมาคม แล้วก็ตัวท้ายของเขานะครับจะมีลักษณะที่มีช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งซึ่งมันทำให้การระยิบระยับของตัว marker เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วยครับมันเลยทำให้การอ่านค่าวัสดุที่เป็นสีเงิน หรือว่าตัว marker ที่เป็นสีเงินนะครับที่อยู่บนพื้นที่ที่มันเข้มกว่านะครับมันอ่านค่าได้ง่ายขึ้นด้วยจากการที่มันเป็นประกายที่มากขึ้น เช่นเดียวกับตัวขอบของตัวช่องวันแล้วก็ เดือนด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการขัดแต่งที่แตกต่างจากตัวที่มันเป็นซีรีส์แรกๆ ซึ่งมันจะแบนแล้วก็อ่านค่าได้ยากกว่า แต่พอมันเป็นช่องที่ลึก แล้วก็มีการขัดแต่งของ วัสดุที่มีหลายเฉดหลายมุมนะครับมันการทำให้สะท้อนแสงนะมันทำให้ช่องนะมันโดดเด่น แล้วก็ สามารถอ่านค่าได้ง่ายขึ้น เช่นเดียวกับตัว marker เลยก็ผมก็เป็น detail ที่สวยงามมากๆของซีรีส์นี้ครับก็โอ๊ตชอบมากเลยตรงนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจต่อมานะครับที่โอ๊ตบอกไปว่ามันเป็น story ของนาฬิกาเรือนนี้ได้อย่างชัดเจนเลย ก็คือสายในลักษณะ pilot ครับผมตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับสายหนังวัวสีน้ำตาลเข้มครับผมแล้วก็ตัวด้ายเขาจะเดินเป็นสีแบบ ครีมอ่อนๆนะครับไม่ถึงกับขาวซะทีเดียว แต่ว่าลักษณะการเย็บของหนังของเขาเนี่ยครับจะมีลักษณะที่กินเข้ามาในเนื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวบริเวณปลายสายฝั่ง buckle เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นกากบาทด้วย ซึ่งก็เป็นสายเหมือนพวกสายนาโต้ทหารสมัยก่อน ซึ่งวิธีการเย็บแบบนี้มันทำให้สายเนี่ยมันแตกได้ยากขึ้น เพราะว่าทหารหรือว่านักบินนะครับเขาต้องขยับมือไปมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วสายของเขามีโอกาสที่จะขยับเขยื้อนแตกออกมาได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นแล้วการเย็บสายแบบนี้มันทำให้โครงสร้างของตัวสายนาฬิกานะมันแข็งแรงมากขึ้นด้วย ก็เลยกลายเป็น story ที่เอามาใช้กับนาฬิกาที่เป็น Pilot Watch ของตัว Patek Philippe ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นนี้หรือว่ารุ่น Pilot ของ 5524 ที่เป็น Calatrava ด้วยนั่นเองครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบเม็ดมะยมไม่ต้องคลายเกลียวครับ เราก็สามารถดึงแล้วก็ตั้งเวลาได้เลยครับผม ส่วนวง chronograph นะครับก็จะอยู่ด้านล่างครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าด้านล่างด้านนอกสุดของเขาเนี่ยครับจะเป็นวงชั่วโมงครับ ก็คือจับเวลาชั่วโมง ด้านใน ก็จะเป็นวงนาทีนั่นเองครับผมเราจะสังเกตเห็นว่ามันมี chronograph แบบ 2 วงด้วยนะครับ ก็คือวงด้านในสุดจะเป็นเข็มสีขาว ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดเราก็จะมีเข็มสีแดงด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อดีที่ว่ามันสามารถแยกจับนาทีแบบ 2 แบบได้ด้วยครับ ก็คือแบบครึ่งชั่วโมงกับแบบเต็มชั่วโมงนั่นเองครับผม แล้วเวลาที่เราจับเวลาเนี่ยครับก็คือใช้ปุ่มบนเป็นการ start ครับผม แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น fly back ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันก็จะตีกลับได้เลย ก็คือกดด้านล่างปุ๊บมันก็จะตีกลับ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการ stop ก็คือใช้ด้านบนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ reset ปุ่มด้านล่างเหมือนเดิมครับผม ส่วนการตั้งวันวันที่แล้วก็เดือนครับผม indicator เขาจะอยู่ด้านบนก็คือเลข 10นาฬิกา12นาฬิกาแล้วก็2นาฬิกาครับผมด้านซ้ายมือก็จะเป็นวันครับผมก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั่นเอง แล้วก็ตรงกลางเป็นวันที่ด้านขวามือเป็นเดือนครับผมก็ปุ่มนะครับเขาก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มด้านซ้ายมือนะครับถ้าเกิดเราด้านซ้ายมือของตัวเรือนเนี่ยเราพลิกออกมาดูเราก็จะเห็นว่ามันมี 3 ปุ่ม ซึ่งปุ่มซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นปุ่มเดือนครับผมก็คือจะเป็นวงบริเวณเลข2นาฬิกานั่นเอง แล้วก็ปุ่มตรงกลางนะครับก็จะเป็นวันที่แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นปุ่มวันนั่นเองครับผมก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าใช้ pusher ที่มากับตัว Patek Philippe เองก็ได้นะครับใช้ได้ทั้งคู่เลยปกติผมจะชอบใช้ไม้จิ้มฟันเพราะว่านาฬิกามันจะได้ไม่เป็นรอยครับผมก็อันนี้เซตการใช้งานเซตค่อนข้างง่ายครับผมเพราะมันเป็น annual calendar แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น annual calendar เนี่ยครับมันก็จะสามารถที่จะ จัดการกับวันที่ทุก 30 กับ 31 ของทุกเดือนได้ แต่ว่า วันที่ 28 29 กุมภาพันธ์นะครับของทุก 4 ปีเนี่ยอันนี้เราจะต้อง adjust เองครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมากเพราะปกติเราก็ต้องเซตเวลากันตลอดอยู่แล้ว สมมติว่าเราไม่ได้ใช้ทุกวันพอเรา Perpetual มันหมดปุ๊บเราก็ต้องมาเซตเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นการเซตทุก 4 ปีหรือไม่ทุก 4 ปีจริงๆแล้วสำหรับใครหลายๆคนนะอาจจะไม่ได้กระทบเรื่องนี้มาก ไม่จำเป็นต้องเป็น perpetual calendar annual calendar ก็เพียงพอครับผม ทีนี้เราก็ไปดูที่เครื่องกันครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นเครื่อง automatic chronograph แล้วก็เป็น annual calendar ด้วยครับผม ซึ่งเขาก็ไม่ได้แข่งกับพวก Zenith พวก Daytona Rolex อะไรไป เขามีความ high กว่า เขาก็เลยเพิ่ม annual calendar มาด้วยเลยครับผม ตัวนี้เลยกลายเป็น annual calendar chronograph flyback ตัวแรกของ Patek Philippe ด้วยครับผม ในเครื่องที่เขาอยู่ในรหัส 28-520 IRM QA 24H ครับผมก็ชื่อเครื่องค่อนข้างยาวมาก แต่ว่าตัวเครื่องเขาตัวนี้จะผลิตออกมาในยุคที่เป็น PP Seal แล้วนะครับ ก็ตัวเครื่องเขาก็จะมีการขัดแต่งที่เป็นไปตามมาตรฐาน Patek รวมถึงการวัดค่าต่างๆ เขาไม่ได้ให้ COSC วัดค่าแล้ว เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในมาตรฐานของตัวเองมากกว่า ก็กลายเป็น PP Seal ไป แล้วก็การขัดแต่งเขาก็มีความสวยงามตามสไตล์ Patek Philippe แต่ว่าก็จะมีความคล้ายๆGeneva Seal ในยุคก่อนครับ ตัว chamfer ขอบก็ยังมีอยู่ แล้วก็การ strip de Geneva ต่างๆ ก็ยังเป็นมาตรฐานแบบ Patek Philippe ด้วย แล้วก็น็อตของเขาก็ใช้แบบ Black Polish ด้วยเช่นเดียวกันครับผมโรเตอร์ก็จะเป็นทองคำ 21K ที่มีการขัดลายคล้ายๆกับ solarization ที่บริเวณตรงกลาง แล้วก็ตรงแกนกลางนะครับเขาก็จะมีการขัดลาย pearlette เป็นลักษณะวงกลมของตัวโรเตอร์ครับผมก็ตรงนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆตามสไตล์ของ Patek Philippe เลย ก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจริงๆแล้ว ราคาของมันเนี่ยเคยขึ้นไปถึงเกือบ 2 ล้านเลยทีเดียว แต่ว่าในปีนี้ที่ผ่านมานะครับปี 2024 ท้ายปีนะครับก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลมาก เพราะว่าตอนนี้หล่นลงมาเหลือเพียงแค่1.4 ล้าน 1.5 ล้านเท่านั้นเองครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าเก็บสะสมน่าใส่แล้วก็น่าลงทุนด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากช่อง Pixiu Review ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ